ดีพิเชษเลย
ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่งผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อย
คันที่หนึ่งพี่เมธ
ก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถชานชาลาจะอยู่ทางด้านขวามือของท่าน
ผู้โดยสารขึ้นสองท่านนะ
และโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยครับ ขบวนรถที่นี้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษอิสระนั่งปรับอากาศ ขบวนที่ 40 หยุดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทาง Surat Thani ปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี นครปฐมศาลายา บางบำรุเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับสถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่าน ที่ใช้รถไฟเป็นพาหนะในการเดินทาง ขอให้ท่านผู้โดยสารทุกท่านจงเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพ และหวังว่าในโอกาสต่อไปการรถไฟจะมีโอกาสได้รับใช้ท่านอีกขอขอบคุณครับ
บอกขาซิ่งเราเสียท่าเลย